สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทั่วโลกครับผม ขอบคุณ FC ที่กดติดตามนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กับพ่อใหญ่กานต์ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งคันแทนาทองคำพี่น้อง คันแทนาทองคำที่พ่อใหญ่กานต์สร้างสรรค์ <laughs> เฮ็ดไว้นะ บ่ให้มันเป็นที่รกร้าง คันแทนาใหญ่ๆ คูใหญ่ๆ พ่อใหญ่กานต์พยายามที่จะให้มันมีคุณค่าเนาะครับเนาะ บ่เสียที่ว่างเปล่านะครับเนาะ ปีหนึ่งยามฝนมา เฮาบ่ต้องได้หดน้ำหดท่าพี่น้อง เฮาบ่ต้องได้หดน้ำหดท่า เพียงแต่ว่าเฮาได้บ่าจกอันหนึ่งก็มาไล่ขุดไล่กลนให้มันเสมอนะครับเนาะ แปลงให้มันงามๆ หนึ่ง ป้องกันคันแทมาอยู่ คันแทขาด ป้องกันหญ้ามันขึ้น วัชพืชมันขึ้นหลาย อย่างที่สองเนาะ ป้องกันหนูมาอยู่ พวกหนู พวกปู พวกหยังมาอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันรกร้าง พวกนกหนู งูเห่าก็จะมาอยู่พี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดให้มันแปนแบบนี้ ยังบ่แล้วพี่น้อง คูนี่ยังบ่ทันแล้วเนาะ คูทางพุ้นพ่อใหญ่กานต์เรียบร้อยแล้วเนาะ พุ้นปลูกกล้วยเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ปลูกกล้วยเรียบร้อยแล้ว ปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้ว ล้อมฮั้วเนาะครับเนาะ ฝังหลักเรียบร้อยแล้ว ออกแล้งมาถึงจะล้อมฮั้วเด้อครับ เพราะช่วงนี้บ่มีงัวควายหรอกเนาะ เขาเอาขังคอกหมดแล้ว ออกแล้งมาถึงจะล้อมเนาะครับเนาะ เหลือแต่ต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้เศรษฐกิจที่พ่อใหญ่กานต์กำลังสั่งเขาให้เอามาเนาะครับเนาะ กำลังสั่งเขานะครับเนาะ เป็นต้นไม้สักทอง ต้นพะยูง ต้นไม้เศรษฐกิจหั่นล่ะครับ ไม้พะยูงไหหลำแน่หยังแน่นะครับเนาะ เอามาปลูกให้มันเป็นไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ คันแทนาทองคำพี่น้อง ตามโครงการที่เพิ่นเว้ามา ตามโครงการที่ผู้รู้หรือว่าผู้มีความรู้ หรือผู้ที่เฮ็ดมาก่อนเนาะครับเนาะ ก็เห็นนำเพิ่นนะครับเนาะ เห็นนำเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาดีแล้ว ก็ดีอีหลีพี่น้อง เพราะตอนนี้เพิ่นก็ได้เงินหลายเนาะครับเนาะ ที่ดินเฮาก็ยังอยู่เนาะครับเนาะ ขายแต่กกไม้ก็ได้เงินบักหลายแล้ว อันนี้แหละครับ มูลค่า มีที่ดินก็มีเพิ่มให้มันเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นมาพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็สรรหาเอาเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาเบิ่ง หรือว่าถ้าเฮาเบิ่ง สรรหาความรู้มาใส่โต สรรหาความรู้อยู่ซุมื้อ เฮาก็จะได้ความรู้ซุมื้อพี่น้อง เนี่ยเพิ่นว่าคบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลพี่น้อง คบยาจก คบขอทานก็จะฮู้วิธีขอข้าวเพิ่นเนาะครับเนาะ คบ พวกเศรษฐีหรือว่าพวกคนหาเงินเก่ง เฮาก็จะได้ฮู้วิธีคิดวิธีหาเงินกับเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่ละเพิ่นว่าพี่น้อง คำพังเพยโบราณเนาะครับเนาะ เอานี่ละครับ คันแทนาทองคำพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์จะเปรียบเทียบให้ฟัง พ่อใหญ่กานต์จะเปรียบเทียบให้เบิ่งครับนี่ คันแทนาทองคำคันนี้ตะกี้มันสูงๆ เด้พี่น้อง ไฮ่นามันอยู่พุ้น พ่อใหญ่กานต์ว่ามันสูง มันบ่จำเป็นต้องสูงคันแทนาเนาะ ขอให้ใหญ่ไว้ นี่พ่อใหญ่กานต์ก็เฮ็ดเนาะครับเนาะ แต่วิธีเฮ็ดพ่อใหญ่กานต์นี่ อันนี้สองมือเลยเด้อครับนี่ มือจนแตกหมดล่ะ แต่เฮ็ดเทื่อเดียวปีหน้าสำบายพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ด อันนี้ปลูกหญ้าแล้วเด้ครับนี่ ฝั่งที่เฮ็ดแล้วนี่พ่อใหญ่กานต์ปลูกหญ้าไว้ ปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้ว ทางพี้มันจะแปนเบิดแล้วพี่น้อง ฝนตกใส่เมื่อคืนอีกบัดนี้ แปนแล้ว อีกบ่เกิน 3 มื้อหญ้าก็จะเกิดขึ้นมาพี่น้อง ดินมันก็จะแน่นไปนำ ฝั่งนี้เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ครึ่งคันแท <laughs> ครึ่งคันแทแบบครึ่งกึ่งกลางเนี่ยนะ เหลือได้ทางพี้เนาะครับเนาะ ทางพี้นี่เบิ่งนี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนี่ เต็มที่ก็มาตัดหญ้านี่ มันก็จะอยู่ส่ำเก่าพี่น้อง แม่นบ่ นี่ครับ ระหว่างเฮ็ดกับบ่เฮ็ด เบิ่งอันไหน เอฟซีว่ามันงามกว่ากันเนาะ เบิ่ง อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดเด้ครับนี่ ฝั่งนี้เฮ็ดแล้วนี่ แต่ว่าคูที่เฮ็ดแล้วสองข้างก็จะมีเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ อย่างเดียวพี่น้อง ให้มีความอดทนอย่างเดียวเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเมื่อยเด้พี่น้อง เสื้อนี่เปียกเบิดละเนี่ย เสื้อพ่อใหญ่กานต์ในเวลาก่นนี่ เบิดมื้อเนาะ เปียกเบิดละ ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะก่นคันแท มือแตกเบิดเด้ ถ้าบ่ใส่ถุงมือเนี่ยเนาะ แต่ว่าดินมันเป็นดินดุดใหม่ มันดุด มันง่ายอยู่ดอกพี่น้อง มันง่ายอยู่ดอก เพราะว่าอันนี้รถไถยังเหยียบบ่ได้เนาะ เพราะว่าคันแทมันแหลมขึ้นไป รถมันจะเหยียบบ่ได้ มันจะติดอกคันไถ มันจะติดอกรถไถครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ปีต่อไปนี่เฮาสามารถที่จะเอารถไถน้อยขึ้นมา รถไถ 36 แรงขึ้นมาได้พี่น้อง เพราะว่ามันกว้างแล้วเนาะ ประมาณ 2 เมตรแล้ว แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้แล้วเนี่ย อันนี้คูแหลมๆ เมตรเดียวก็บ่ฮอด 80 เซนนี่ล่ะพี่น้อง ไปการเฮ็ดขึ้นมาให้มันได้ 2 เมตรเนาะ วิธีต่อไปนี่ ฝั่งมื้อนี่ก็พ่อใหญ่กานต์ก็จะเอาหญ้าฝั่งนี้ออกนี่ เอาหญ้าฝั่งนี้ออกแบบนี้ล่ะครับนี่ เอาหญ้าฝั่งนี้ออกแบบข้างล่างละ พ่อใหญ่กานต์บ่ทันได้หอบเพิ่นมาปั่นนาซะก่อน บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ให้มันเน่าอยู่หั่นละ ให้มันเป็นปุ๋ยเนาะ มันก็มีประโยชน์อยู่พี่น้อง มันมีทั้งคุณและประโยชน์หั่นละ วัชพืชเนาะครับเนาะ ถ้ามันยืนต้นแบบนี้มันก็มีโทษ เพราะว่ามันคุม มันเฮ็ดให้หนูมาอยู่ เฮ็ดให้รกร้างเนาะ ถ้าเฮาเอามันแล้ว หรือว่าไปแช่น้ำ หรือว่าไป มันเน่าอยู่กับไฮ่กับนา มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยพี่น้อง นี่แหละครับ คันแทนาทองคำเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ก็จะก่นหม่องนี้ละพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เฮ็ดได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็แล้วดอกพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แล้วดอก พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดบ่เกิน 2-3 ชั่วโมงก็แล้วเนาะครับเนาะ เพื่อปลูกหญ้านำก็ค่อยว่ากัน ค่อยเฮ็ดไป มันบ่แล้วก็มื้ออื่นก็ยังมีพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เฮ็ดแล้วมันดีมันงามเด้พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ว่าเฮ็ดแล้วมันดีแน่ๆ มันก็แบบเพิ่นว่าหั่นล่ะพี่น้อง กูรูเพิ่นว่า กูรูเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ เพิ่นเฮ็ดมา เบิ่งติล่ะ นี่ ซุมบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ซุมบ่ได้โกนสองข้าง มัน 80 เซนหนึ่งเด้ บนคันแทเนี่ย แต่ว่าตีนคันแทใหญ่เด้พี่น้อง พุ้น ตีนคันแทประมาณ 4 เมตรพุ้นละพี่น้อง พี่น้องพุ้น ถ้าเฮาเฮ็ดนะมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง คันแทน่ะ อีกอย่างหนึ่ง หญ้ามันก็จะบ่ฮกนำพี่น้องเนาะ หญ้ามันจะบ่ฮกนำ เบิ่งติล่ะเนี่ย เบิ่งฝั่งนี้ติล่ะ ฮกบ่ โอ้ย มันฮกอีหลีเด้พี่น้อง มันต้องเฮ็ดอีกสองด้านพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ก็จะแล้วไฮ่นี่เนาะ อีกสองด้าน อีกสองด้าน เพราะว่าทางพุ้นยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าคันแทนามันน้อย ทางพุ้นบ่ได้เฮ็ดดอก ทางพุ้นก็จะปล่อยไว้หั่นละ เพียงแต่ว่าตัดหญ้าออกไล่ล้อมฮั้วเนาะ ล้อมฮั้วยาวมาพี้ ไปกันงัวกันควายยามออกแล้งมา จังซั่นหญ้ามูนเบิดพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ปลูกหญ้าแล้ว หม่องนี้ก็จะปลูกกล้วยเด้พี่น้อง เอากล้วยมาลงเนาะ เอากล้วยมาลงล้อมรอบ แล้วก็ต้นไม้เศรษฐกิจมาลงพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งคันแทนาทองคำเนาะครับเนาะ คนเฮาเฮ็ดหยังก็ต้องมีเป้าหมาย มีจุดหมายพี่น้อง จังซั่นจะบ่มีความสำเร็จในชีวิต ก็เอฟซีที่เห็นต่างหรือว่าเอฟซีที่เคยเฮ็ดมาเกี่ยวกับคันแทนา หรือว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ด้วยซ้ำไปเนาะ คอมเมนต์ดีบ่ดี พ่อใหญ่กานต์ก็ขอบคุณเบิดนั่นละ <laughs> ได้คอมเมนต์มาเว้ากันเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม เอา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์นำมาฝากไว้ครับ คันแทนาทองคำเนาะ เริ่มต้นในการเฮ็ดปีแรก ปี 2565 ครับ พ่อใหญ่กานต์ก็ติดตามโครงการไปเรื่อยๆ แต่ละอย่างเนาะ แต่ละโครงการของพ่อใหญ่กานต์ที่เฮ็ดมา เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว แต่ใช้เวลาจักหน่อยก็ค่อยๆ เฮ็ดไป ก้าวไปทีละก้าวเนาะ เดินช้าๆ แต่ทว่ามั่นคง เฮาเดินมื้อนี้ดีกว่าเฮาอยู่หม่องเก่าพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้พอส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ